เราเริ่มต้นกันที่ความคืบหน้าคดี “แอม ไซยาไนด์ที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีเตรียมจะขอศาลออกหมายจับผู้ร่วมขบวนการเพิ่มอีกหนึ่งคนครับเป็นคนที่สั่งให้แอมเอาพยานหลักฐานไปซ่อนแล้วก็ทำลายของกลาง ความคืบหน้าคดีของแอมวางยาฆ่าเจ้าหนี้ สิบสี่ ราย หลังจากต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาร่วมกันทำลายพยานหลักฐานกับรองออฟเป็นอดีตสามีของแอมไปแล้วนะครับและจากแนวทางการสืบสวนตำรวจภาคเจ็ดพบว่ามีคนรู้เห็นการกระทำความผิดของแอมเป็นคนสั่งการให้แอมซุกซ่อนของกลางโดยส่งทรัพย์สินของนางสาวก้อยผู้ตายที่จังหวัดราชบุรีไปให้แก่นางสาวแก้วที่เป็นเพื่อนสนิทของแอมซึ่งก็สอดคล้องกับคำให้การของแอมที่ให้กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก่อนหน้านี้ ล่าสุดเมื่อคืนนี้คณะทำงานชุดคลี่คลายคดีได้ประชุมสรุปและตรวจสอบสำนวนโดยพบว่าจากพยานหลักฐานและผลการสืบสวนสอบสวนพบว่ามีคนเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำลายหลักฐานจึงเตรียมจะขออำนาจศาลจังหวัดนครปฐมออกหมายจับผู้ร่วมขบวนการเพิ่มอีกหนึ่งคนโดยเสนอศาลพิจารณาในวันจันทร์นี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ส่วนที่ว่าบุคคลดังกล่าวเป็นหญิงสาวหรือไม่นั้นตำรวจยังไม่ให้ข้อมูลนะครับบอกแค่ว่าให้อดใจรอก่อนครับ